This is Offroad Trophy.
สนับสนุนโดย ผ้าเบรกเบนดิก ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม Auto Weekend
กลับมาชมกันต่อครับกับรายการ Offroad Trophy Weekend สองพันยี่สิบเอ็ด ครับในวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้นั่นเองฮะอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นแรกนะฮะเขาเรียกว่านิสสันเทอร่าฮะเขาเรียกว่ามวยรองแต่ต่อยหนักฮะ
ครับ ถูกต้องฮะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเขาเรียกว่าปรับโฉมใหม่ไฉไลกว่าเดิมแบบไหนอย่างไรวันนี้ฮะพี่ต้นเขาไปทดลองขับมาแล้ว
ใช่
และที่สำคัญนะรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันฮะ
คุณตูนครับ คุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของการทดลองขับนะ
ครับ
มาพูดคุยถึงเรื่องของความเป็นมาของรถรุ่นนี้ก่อนนะ
อืม
รถรุ่นนี้ก็บอกว่าน่าสนใจนะ เพราะอย่างที่เรียนไปแม้จะไม่ใช่รถที่เรียกว่าเป็นเจ้าตลาดในกลุ่มของรถอเนกประสงค์แบบนี้นะ เพราะว่าเจ้าตลาดแน่นอน Fortuner
อืม
นะครับ หรือว่าจะเป็น
มิวเอ็ก
มิว เอ็กซ์ นะครับ
อืม
หรือว่าจะเป็น Pajero Sport เนี่ยก็เรียกว่าเขาก็มีกลุ่มของเขาอยู่
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่า Nissan Terra เนี่ยก็เรียกว่าในรอบนี้นะฮะการ
อืม
comeback การกลับมาเนี่ยเขาทำการบ้านหนักหนักนะ
ครับ อืม
หนักกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
อืม
นะครับสำหรับการเขาเรียกว่า minor change
อืม
facelift ครั้งนี้นะครับ ก็เรียกว่าโดยรวมนะฮะมีการเรียกว่ารื้อใหม่หมดอะคุณ
โอ้เขาเรียกปรับโฉมอ่ะ
นะฮะแล้วก็ทั่วทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็หลายคนบอกว่าการปรับครั้งนี้เนี่ยทำให้เทอร่าเนี่ยเขาเรียกว่าดูดีมีอนาคต
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นรถที่มากอบกู้นิสสันในบ้านเราด้วยนะฮะสถานการณ์ต่างๆของนิสสันนะครับ
อืม
ภายนอกอย่างที่คุณตูนกับคุณผู้ชมเห็นนะฮะภายนอกมีการปรับเปลี่ยนหน้าตาใหม่นะฮะทำให้เรียกว่ามีแรงดึงดูดมากกว่ารุ่นปรับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ
โอ้โห ครับ
ส่วนงานภายในก็เช่นเดียวกันนะฮะมีการปรับใหม่ทั้งหมดเช่นเดียวกัน ก็โดยรวมนะฮะจากภาพที่เห็นก็คือเน้นในเรื่องของความเรียบ
ครับ
แต่หรู
อืม
อ่าแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ภายในหลายคนบอกว่าตกแต่งดูมีความเป็นแบบรถเก๋งพรีเมียมมากยิ่งขึ้น
อืมเขาเรียกว่าดูดีมีสไตล์
หลายคนบอกว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่รถ รถแบบ
พี พี วี แล้วเนี่ย
อเนกประสงค์ พี พี วี นะมันเหมือนรถเก๋งหรูๆอะนะครับหลายคนบอกว่าคล้ายนิสสันคิกนะฮะก็ขึ้นอยู่กับมุมมอง
เออ โหสวยสวยสวย ครับ
นะครับแล้วก็เรียกว่าการปรับห้องโดยสารของในตัวของนิสสันเทอร่าในโฉมนี้นะต้องบอกว่าเขาปรับปรุงมาให้
อืม
เน้นคนนั่งเป็นหลักนะครับโจทย์ของการปรับปรุงของทางทีมวิศวกรนิสสันเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
เน้นให้การใช้งานในรถเนี่ยมีความเรียกว่า comfort
อืม
สะดวกแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็สามารถรองรับการเดินทางที่เหมือนข้ามจังหวัดอะเดินทางไกลขึ้นมาใช้นอกเมืองเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์ได้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เรียกว่า ระบบ Entertainment นะฮะอย่างที่เห็นภาพนะครับก็เรียกว่ามีคุณภาพสูงนะครับมีการเสริมเทคโนโลยีด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับแล้วก็มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เรียกว่าเป็นชุดส่งกำลังที่ มีกำลังแรงบิดมากพอที่จะเรียกว่าเอาตัวรอดได้สำหรับรถคันนี้นะ
อืม อืม
ในเส้นทางที่ทุรกันดารนิดขึ้นมาหรือว่าเส้นทางออฟโรด
อ่า อ่า
นะฮะเห็นรถที่เน้นในเรื่องของความ comfort แต่ว่าโจทย์ในเรื่องของการใช้งานแบบลุยๆอ่ะก็ยังมีอยู่ยังไม่ทิ้ง
อืม
นะครับช่วงล่างก็เป็นอีกเรื่องที่มีการปรับปรุง นะครับในตัวของ เทอร่าเนี่ยเรียกว่าการ set up ของช่วงล่างเนี่ยน่าสนใจตรงที่ เขาไม่ได้เน้นให้การรองรับเนี่ยเป็นในสไตล์แบบลุยโหดๆอะ
อืม
แต่เน้นว่าเมื่อคุณใช้รถอเนกประสงค์คันนี้ในเส้นทางเรียกว่า
ครับ
on-road อะคุณตูน
อืม
นะครับมันจะรองรับได้ดี นะครับก็เรียกว่าเป็นรถที่ทางนิสสันเองเนี่ยเขาก็เรียกว่านำโจทย์ ที่เป็นเรียกว่าเป็นจุดข้อบกพร่อง
อืม
นะครับในตัวของเทอร่าตัวเก่าที่หลายคนก็ต้องบอกว่าในเรื่องของยอดหรือว่าตัวเลขยอดขายต่างๆเนี่ย
อาจจะไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่อะพูดตรงๆอืม
ถูกต้องนะครับแต่ว่าการปรับปรุงครั้งนี้นะหลายคนที่เคยมีโอกาสได้ใช้แล้วก็ได้ทดลองในโมเดลก่อนนะ
ครับ
ในรุ่นก่อนเนี่ยต้องบอกว่าโหเขาปรับมาได้ลง
อืม
ลงตัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของดีไซน์
ครับ
นะครับหลายคนบอกว่าเทอร่าในตัว ก่อนที่จะปรับโฉมในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
อาจจะดีไซน์ไม่โดนใจคนไทยนะครับแต่ในตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าการปรับของเขาเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหเป็นเจ้าชายตะวันออกกลางเลยนะเพราะว่า
อ่า อ่า
ก่อนที่จะมีการเปิดตัวในบ้านเราเนี่ยก็เรียกว่ามีการเปิดตัวในต่างประเทศมาก่อน
ครับ แล้วได้รับความนิยมในฝั่งนู้นมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องก็ถือว่าการมาครั้งนี้เนี่ยทำให้คู่แข่งก็ต้องร้อนๆหนาวๆกัน
ครับ
นะครับสำหรับในตัวของ นิสสันเทอร่า
อืม
นะครับส่วนในช่วงหน้าคุณตูนครับคุณผู้ชมครับผมมีโอกาสได้ไปทดลอง
ครับ อืม
นะครับการขับขี่
โอ้เราขับจริง
แล้วก็ feeling ของนิสสันเทอร่า
ครับ
นะครับว่าการใช้งานจริงบนถนนทั้ง on-road และ off-road เป็นอย่างไรนะแล้วผมมีโอกาสได้ไปทดลองขับบนเส้นทางสั้นๆนะครับเป็น
ครับ อืม
one day trip ไปจากกรุงเทพไปจังหวัดนครนายกนะ
ครับ
feeling การขับนะครับจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวในช่วงหน้านะในช่วงเบรกที่สามนะผมจะมาพูดคุยให้ฟังนะครับว่ามีความน่าสนใจแค่ไหนสำหรับ
ครับ
นิสสันเทอร่าในเวอร์ชัน facelift คันนี้นะครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ
This is Offroad Trophy.